สัญลักษณ์แพลตินัมที่เป็นตัวเขาเรียกว่าโครเมียมเหมือนกับ โครเมียมด้านๆนะที่เป็น signature ของตัวแพลตินัมงามแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวนำเข้าด้วยนะไม่ได้เป็นของจีนหรือเป็นของเทียบแท้จุดนะครับตัววาซูมา เอ็กซ์ ตัวนี้กันชนเนี่ยไม่มีการตัดแต่ง body ใดๆนะครับสูบหนึ่งกับสูบสี่เนี่ย เขาไม่ได้วางมั่วซั่วนะฟอร์ดวิ่งจ่ายไฟลึกถึง แปดร้อย ซี เอ เรามีให้ตั้งแต่ตัวเริ่มเลยตัวเนี้ย ตัวนี้ได้ใส่ล้อของโอนิสกะเป็น flow forming นะครับเป็นสีน้ำตาลไหมไม่ใช่ยูโรไฟด้วยเป็นยูโรหกแล้วด้วยสำหรับเอเวอเรสต์นะหกสองเจอกันอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับสวัสดีทุกท่านครับต้อนรับสู่ช่อง YouTube Channel James Gorn007 ครับวันนี้อยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับฐานทัพใหญ่ของเราเช่นเคย ขณะนี้เวลาสามทุ่มกว่าฝนตกหนักด้วยนะครับ วันนี้ผมมีรถหล่อๆพี่ใหญ่พี่เบิ้มของเราเลยนะครับมารีวิวให้ดูนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันสำหรับ channel นี้นะครับวันนี้พามาดูตัวที่อยู่ด้านหลังผมนะครับสีขาวมุกสวยงามนะครับตัดหลังคาดำนะครับตัวนี้เป็น Everest Platinum นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทไม่รวมตกแต่งไม่รวมสีพิเศษที่เป็นสีขาวเพิ่มมาอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับเป็นสีพิเศษเฉพาะเลยนะครับตัวนี้เป็นขาวมุกนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดว่าวันนี้พี่ใหญ่ วี หก Platinum เราเนี่ยตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับแน่นอนเลยสำหรับทรงที่ยอดฮิตทรงสุลต่านชัวร์ๆเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูว่ามีอะไรบ้างอะไรเป็นพิเศษบ้างสำหรับเจ้าลำนี้นะครับด้านหน้านะครับตัวนี้ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับก็คือสีขาวมุกสัญลักษณ์แพลตินัมที่เป็นตัวเขาเรียกว่าโครเมียมเหมือนกับ โครเมียมด้านๆนะที่เป็น signature ของตัวแพลตินัมอยู่แล้วนะครับติดอยู่ตรงฝากระโปรงเรียบร้อยกระจังหน้าตัวเนี้ยเป็นกระจังหน้าที่ได้ทำการปรับเปลี่ยนมานะฮะมันจะมีไฟด้วยตัวนี้เป็นรุ่น Predator นั่นเองเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะครับนี่คือคือไฟหน้าของตัว Predator นั่นเองนะครับเพิ่มความสวยงามเดินเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับคู่กับตัว แอล อี ดี ที่เป็นทรง C-clamp นะครับของตัวเจ้า Platinum ตัวนี้นะครับเพิ่มความสวยงามแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวนำเข้าด้วยนะไม่ได้เป็นของจีนหรือเป็นของเทียบแท้เดี๋ยวมาใส่นะครับเพราะมันอยู่ในตัวนอกที่อยู่ที่อเมริกานั่นเองนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Biometric แอล อี ดี ไฟหน้าอัจฉริยะปรับสูงต่ำอัตโนมัติ calibrate หาองศามุมถนนได้เหมือนตัวท็อปๆที่ผมเคยรีวิวนั่นเองหลบหลีกเพื่อร่วมทางได้ด้วยพร้อมกับไฟดวงที่สามที่เปิดมาตรงนี้เวลาเราหักมุมล้อเลี้ยวนะครับมันสามารถ pan แสงสว่างออกมา ด้านนี้เพิ่มตัวไฟหลักนะครับให้ส่องสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับไฟสูงก็เป็นออโต้อัตโนมัตินั่นเองมีการหลบหลีกเพื่อร่วมทางนะครับเวลารถสวนทางมาในระยะ เจ็ดร้อย เมตร ตัวนี้ก็สามารถหลบหลีกได้นะครับเพราะว่าภายในเนี่ยมีหลอด แอล อี ดี อยู่ทั้งหมด เก้า หลอดนะครับคุณผู้ชมแต่มันจะทำงานเวลารถเพื่อนร่วมทางสวนทางเนี่ยมันจะหลีออกมา มันจะหลีแสงลงมานะครับอาจจะทำงานแค่สี่หลอดห้าหลอดแค่นั้นเองเพื่อไม่ให้รบกวนสายตาของเพื่อนร่วมทางที่ขับสวนทางมานั่นเองนอกจากนั้นเวลาเราเปิดไฟสูงแล้วก็จี้ตูดรถคันข้างหน้าเนาะไฟเนี่ยมันสามารถแหวกออกด้านข้างนะครับเพื่อไม่ส่อง เข้าไปตรงกระจกบานหลังของรถที่อยู่ด้านหน้าเราทำให้เขาเรียกว่า รักษาเขาเรียกมิตรภาพ เวลาเราใช้ถนนร่วมกันนะครับเพื่อไม่รบกวนสายตานะบางแบรนด์นี่ยิงเข้าไปเป็นลำเลยโดนกระจกมองหลังนี่แสบตาตาดับเลยนะนะครับแต่ตัวเนี้ยเขาใส่ใจทุกรายละเอียดใส่ใจผู้ขับขี่ใส่ใจคนที่อยู่ในรถแล้วก็ใส่ใจเพื่อนร่วมทางด้วยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมปิดไฟก่อน นอกจากนั้นแล้วเสริมความหล่อโดย ชุดแต่งนะครับที่เป็นของ Wazuma X ตัวนี้นะครับ มีคลิปแดงๆตัดเพิ่มความสวยงามนะครับดำตัดแดงตัวเนี้ยสีดำที่ตัดมาก็เป็นสีดำเงาเพราะว่ามันจะคุมโทนกับกระจังหน้าแล้วก็หลังคาด้วยนั่นเองเซ็นเซอร์มีให้ด้วยกันหกจุดนะครับตัว Wazuma X ตัวนี้กันชนเนี่ยไม่มีการตัดแต่ง body ใดๆนะครับประกบใส่เข้าไปเลยนะครับแปะเข้าไปแบบนี้ถึงนี่เลยนะถึงตรงนี้เลยนะทำให้เขาเรียกว่าเหลี่ยมสันของรถเนี่ยดูสวยงามจากด้านหน้ามีมิติเซ็นเซอร์หกจุดเพราะว่าตัวนี้มันสามารถถอยจอดเองได้อัตโนมัติถอยเข้าซองถอยเลียบข้างฟุตบาทและสามารถออกมาตั้งลำให้ได้นะครับกล้องรอบคันมีมาให้นะครับใต้กระจังนี่พร้อมตัวทำความสะอาดกล้องนะครับเวลามันใช้งานก็ทำงานคู่กับเวลาเราใช้ตัวที่ฉีดน้ำปัดน้ำฝนมันก็จะทำงานฉีดน้ำ ทำความสะอาดกล้องหน้าด้วยที่ขาดไม่ได้เลย Adaptive Cruise Control ตัวนี้กล่องเรดาร์นะครับที่รักษาระยะห่างเองขับเองเบรกเองอัตโนมัตินะครับเหมือนตัวท็อปๆที่มีอยู่เราก็ใส่มาให้เรียบร้อยนะครับทำงานตามความเร็วแปรผันรถคันข้างหน้าคันหน้าเร่งเราเร่งคันหน้าชะลอเราชะลอคันหน้าเบรกเราเบรกนะครับแล้วมันสามารถเป็นตาทิพย์ให้เราด้วยเวลาเราทัศนวิสัยไม่ดีฝนตกหนักหมอกลงหนาจัดมองไม่เห็นรถคันข้างหน้าตัวนี้ใช้งานได้ดีนะครับมันจะทำให้ลดอุบัติเหตุเวลาคันหน้าชะลอมันก็ชะลอให้นะคันหน้าเบรกมันก็เบรกให้นะเป็นการ safety ที่ฟอร์ดจัดมาให้ ใส่ไว้ในตัวตั้งแต่ เอเวอเรสต์ตัว ไทเทเนียม Wildtrak แล้วก็จนถึงแพลทินัมนะครับตัวท็อปๆแล้วก็อีกหนึ่งรุ่นที่ว่าบวกแพ็กเกจเพิ่มมาก็คือตัวสปอร์ตบวกแพ็คนั่นเองอ่าเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันบ้างว่าเครื่องยนต์ วี หก เป็นยังไง เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ วี หก นะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรง torque อยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตรเลยนะคุณผู้ชม หน้าตาเป็นแบบนี้ฝาครอบเครื่องก็เป็นโฟมชนิดพิเศษ หก สูบเรียงแบบนี้นะครับทำมุมตัว V นะครับในมุมประมาณ สิบหก องศานั่นเองนะครับ สูบ หนึ่ง กับสูบ สี่ เนี่ย เขาไม่ได้วางมั่วซั่วนะฟอร์ดวิศวกรเขาเนี่ยเขาจะจัดเรียงว่าสูบหนึ่งหรือสูบสี่เนี่ยมันจะวางอยู่ตรงคานที่เป็นเบ้าโช้คนะครับแล้วตัวเครื่องยนต์เนี่ยกระทบไปอยู่ด้านหลังเพื่อ balance ของตัวรถนะครับทำให้รถเนี่ยสมดุลของรถเนี่ยมันได้จุดศูนย์ถ่วงที่ดีนะครับตัวเครื่อง สองพัน ก็เหมือนกันการจัดเรียงจะกระทบไปอยู่ด้านหลังหมดเลยเครื่องยนต์นะครับมันจะอยู่ตรงแท่นเนี่ยเบ้าโช้คโช้คจะอยู่นี้นะ เนี่ยตัวเนี้ยมันจะอยู่บนบนบนคานพอดีเลย นะฮะมันไม่ได้มาข้างหน้าแล้วทำไมมันถึงกระทบไปด้านหลังเวลาเกิดอุบัติเหตุการชนจากด้านหน้ามันจะทำให้ความเสียหายเนี่ยไม่ถึงตัวเครื่องยนต์นั่นเองนะฮะเครื่องยนต์เป็น วี หก นะครับฝาครอบโฟมชนิดพิเศษก็ดูแบบดูดซับความร้อนแล้วก็เครื่องยนต์ วี หก เนี่ย มันเป็นบล็อกไลออนนะที่เป็นบล็อกที่สั่งนำเข้ามาจากประเทศอังกฤษตัวนี้ไม่ใช่เครื่องยนต์ใหม่ที่ฟอร์ดผลิตขึ้นมาแต่เป็นเครื่องยนต์ที่อยู่ใน Land Rover นะครับที่ใช้อยู่ใน Land Rover เอามายัดใส่ในตัว Platinum ของ Ford นั่นเองนะครับพละกำลังมหาศาลบวกกับเกียร์ e-shifter สิบ speed ด้วยที่ว่าทำงานแบบก้าวกระโดดหรือทำงานตามพฤติกรรมการขับขี่ของผู้ขับขี่นั้นๆนั่นเองนะครับ เบรกเป็น electronic brake booster เป็นเบรกไฟฟ้าที่ทำงานคู่กับเจ้า Adaptive Cruise Control แล้วก็กล้อง Centering ที่อยู่ด้านบนแล้วก็ ประมวล การจ่ายอัตราแรงดันน้ำมันเบรกนะครับแต่ละล้อเนี่ยไม่เท่ากันเพราะเรามีระบบกระจายแรงเบรกนั่นเองแต่ละล้อมันจะทำงานไม่เท่ากันหรือแต่ละโหมดการขับขี่จะจ่ายแรงดันน้ำมันเบรกไม่เท่ากันเครื่องยนต์ วี หก พละกำลังมหาศาลเบรกต้องโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูว่าเบรกเป็นตัวไหนนะครับ แบตเตอรี่ก็เป็นแบบ เอ จี เอ็ม นะครับแบบ โฟร์ โวคอล ที่จ่ายไฟนิ่งจ่ายไฟลึกถึง แปดร้อย ซี เอ เรามีให้ตั้งแต่ตัวเริ่มเลยตัวนี้นะครับมีโครงกริดที่ดูดซับของเหลวที่อยู่ด้านในด้วยทำให้ของเหลวเนี่ยไม่กระเด็นมาทำลายชิ้นส่วนในห้องเครื่องในกรณีที่เราไปขึ้นเขานะครับหรือออฟโรดนะตัวนี้ก็เป็นท่อ อินเตอร์คูลเลอร์ที่เปลี่ยนใหม่ตัวนี้เป็นวัสดุ composite นะธรรมดาจะเป็นท่อยางนะครับที่เสริมมาในตัว วี หก นะครับแล้วก็ตัวหน้าตาท่อยงท่อยางเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับตัวกล่องโมดูลที่ใช้เวลาเรา จุด ระเบิดนะครับเพื่อ เพิ่มเขาเรียกพลังให้สำหรับตัวเครื่องยนต์ วี หก นั่นเองพัดลม ระบายความร้อนของหม้อน้ำเนี่ยเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนทุกตัวที่เป็น ของเอเวอเรสต์นั่นเองนะครับระบายความร้อนแบบว่าเขาเรียกว่าแยกทำงานใครทำงานมันกับตัวเครื่องยนต์แล้วไม่มีสายพานมูเล่นะครับควบคุมโดยตัวรีเลย์พัดลมก็มีให้ด้วยกันสองเบอร์ เราทำงานเขาเรียกว่าขับรถไกลๆเนี่ยพัดลมจะทำงาน เขาเรียกว่ามากอะอุณหภูมิของเครื่องยนต์ด้วย วี หก แล้วมันจะร้อนมากทำให้เบอร์สองทำงานแต่เวลาอุณหภูมิระดับกลางถึงระดับต่ำเนี่ยไม่ร้อนมากเท่าไหร่เบอร์หนึ่งก็ทำงานสลับสับเปลี่ยนกันไปนั่นเองนะครับและนี่ก็คือหน้าตาห้องเครื่องของเจ้า วี หก นะครับ และที่พิเศษมันก็คือตัว เสื้อสูบ ที่เป็นเครื่องยนต์ วี หก เนี่ย เป็นอลูมิเนียมกราไฟต์นะครับอ่างน้ำมันเครื่องด้านใต้ก็เป็นอลูมิเนียมกราไฟต์ด้วยทำให้ลด น้ำหนักของตัวเครื่องยนต์เนี่ย lightweight ขึ้นมาอีกทำให้เครื่องยนต์ไม่หนักมากนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้าง แน่นอนครับ ล้อยางช่วงล่าง เปลี่ยนแน่นอน ตัวนี้ได้ใส่ล้อของโอนิสกะเป็น four forming นะครับเป็นสีน้ำตาลไหม เขาเรียกว่าสวยน้ำตาลออกเข้มๆเนี่ยตัวนี้ผมว่าไม่รู้นะถ้าเป็นผมเห็นตอนแรกนะผมพูดแบบภาษาบ้านๆเลยเยสแค่โคตรสวยเออผมพูดอย่างนี้เลยนะว่าคือแบบไม่นึกว่าสีน้ำตาลมาตัดลงในรถ body สีขาวดำเนี่ยมันจะดู matching ขนาดนี้นะตัว โอนิสกะตัวนี้เป็น four forming ด้วยนะครับเป็นล้อที่เบามันสามารถลดน้ำหนักของเครื่องยนต์เวลาหมุนหรือลด น้ำหนักเวลาตัวโช้คมัน rebound นะโช้คตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นของ Profender โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะ sub tank ปรับแปดระดับลดภาระของโช้คด้วยล้อน้ำหนักเบาทำให้การทำงานของโช้คเนี่ยไม่หนัก safety ตัวโช้คด้วย safety ตัวล้อและตัวยางแล้วก็ตัวเครื่องยนต์เหมือนกับล้อเบาเหมือนกับคนตัวเล็กๆอย่างผมเนี่ยไปเข็น คนตัวหนักๆเหมือนตากล้องผมเนี่ย อาร์ตอินไซต์เนี่ยตัวเขาใหญ่ผมนะเหมือนผมไปเข็นเขาเนี่ย ผมเป็นเครื่องยนต์อาร์ตเป็นล้อที่มีน้ำหนักเยอะเข็นไปมันก็เหนื่อยแต่ถ้ากลับกันอาร์ตเป็นเครื่องยนต์ผมเป็นล้อที่มีน้ำหนักเบานั่นแหละครับไปสบายเปรียบเทียบอย่างให้เห็นภาพนะครับขาดไม่ได้เลยเบรกทำการเปลี่ยนตัวนี้ วี หก วี หก เบรกเดิมไม่อยู่เลยครับพี่กรณ์อยู่ นะครับแต่เจ้าของรถบอกว่าไม่มันนะฮะขับไม่มันจะขับ วี หก มาขับธรรมดาไม่ได้ เพิ่ม performance ในการเบรกขึ้นมาใส่ พาราเมล่า ยี่สิบ แซด หก pot เข้าไปจานขยาย สี่ร้อยสิบ มิลทำให้เวลาระยะเบรกเนี่ยถนนย่นเลยลูกสูบแบบลูกใหญ่ๆตัวบักเอฟ กดลงมาทั้งหก pot อย่างเงี้ยด้านหน้าสี่ pot จานขยายที่ว่าวงใหญ่ๆทดระยะเบรกให้สั้นลงนี่คือความคุ้มค่าสำหรับคนที่ซื้อรถในราคาสองล้านกว่านะเขาไม่มาอยู่แล้วรถตั้งสองล้านกว่าแต่งอีก ห้าหก แสนว่าไง ไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ว่าทุกคนก็แต่งได้ตามงบประมาณของคุณผู้ชมอยู่แล้วนะครับไม่ได้ว่ามีตังค์แล้วก็ต้องนั่นนะครับเราทำได้ตาม step ของเรานะครับใส่ล้อธรรมดาก็ได้ไม่ต้องเป็น four forming เป็น cat ก็แล้วแต่งบของลูกค้านะครับ ด้านข้างสัญลักษณ์ วี หก มีมาให้นะฮะ วี หก ตัวนี้นะครับเทอร์โบเดี่ยวนะครับเมื่อกี้ลืมพูดถึงเทอร์โบแต่หลายท่านคงรู้อยู่แล้วนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง ลืมแจ้งไป หลังวันที่ สิบเจ็ด กันยา Ford Thailand เปิดให้จองตัว Everest Platinum นะครับวันที่ สิบเจ็ด กันยาเริ่มเปิดให้จองไม่จำกัดจำนวนด้วยนะครับฝากกันด้วยนะครับใครที่กระจายข่าวหรือดูคลิปผมอยู่ สิบเจ็ด กันยานี้ หกสิบเจ็ด เปิดจอง Everest Platinum V หก อย่างไม่มีจำนวนจำกัดคุณผู้ชมนะครับฝากกันด้วยอ่ะมาถึงตัวรถกันต่อกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับกล้องรอบคันมีมาให้ตัวไฟส่องสว่างเหมือนเดิมมีมาให้เหมือนเดิม Blind Spot Mode มีมาให้หลังคาไปกันเร็วๆเลยนะฝนตกหนักไม่รู้จะกลับบ้านยังไงเหมือนกันเนี่ย <laughs> น่าจะนอนโชว์รูมกับเชฟอาร์ตแล้ว หลังคา wrap สติกเกอร์สีดำเงา rack ตัวเนี้ยนะครับราวหลังคายึดเรียบร้อยเป็น two-tone สวยงามมากนะครับ ล้อหลังเป็นขอบ ยี่สิบ เช่นเดียวกันนะครับเบรกด้านหลังเป็น สี่ pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้าจานขยาย สี่ร้อย มิลโช้คอัพก็เป็น Profender เช่นเดียวกันพร้อมตัวระบบ Wattlink ที่เป็นช่วงล่างที่ดีที่สุดในขณะนี้อยู่ใน Ford Everest ทุกรุ่นแล้วนะครับแล้วก็ตัว AdBlue นะครับที่เพิ่มกันมาสำหรับใครที่ เป็น รถนะครับตัวเนี้ยเป็นยูโรไม่ใช่ Euro Five ด้วยเป็นยูโรหกแล้วด้วยสำหรับเอเวอเรสต์นะ หกจุดสอง มันล้ำไปอีก step หนึ่งแล้วอีกประมาณ สี่ห้า ปีข้างหน้าแต่ Euro Five เนี่ยมันดีตรงไหนที่ใส่ AdBlue มันทำให้ อากาศนะครับหรือคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยไม่ออกมาทำลายชั้นบรรยากาศของเราทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกหรือ ภาวะโอนิอะไรเอลนีโญโลกร้อนอะไรก็แล้วแต่แต่เห็นได้ชัดสุดก็คือเวลาเราสตาร์ทรถในบ้าน เรามีลูกเต้านะลูกเด็กเล็กแดงเราอยากจะ warm รถสตาร์ทรถในบ้าน ไม่มีกลิ่นนะครับเพราะว่า AdBlue เนี่ยมันเข้าไปทำลายตัวเขม่าต่างๆใน catalytic ที่อยู่ในท่อเนี่ยเผาผลาญให้มันเป็น Euro Five เรียบร้อยแล้วไว้ใจได้เอาผมเคยเอาจมูกไปดมที่ท่อ นิดเดียวแบบบางๆไม่เวียนหัวด้วยนะแล้วเวลาเราสตาร์ทเนี่ยไปอยู่ตามโรงเรียนนะครับเวลาเราไปรับลูก เขาไม่ให้สตาร์ทรถแล้วนะโรงเรียนแต่ตัวเนี้ยบอกเขาได้เลยว่าผ่านมาตรฐาน Euro Five ตามกฎหมายที่เพิ่งออกมาเรียบร้อยแล้วด้วย นะ เรามาดูด้านท้ายกันบ้างครับไฟท้ายเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับตัวนี้เราทำการ wrap เป็น smoke ดำให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่มความดุดันสัญลักษณ์แพลตินัมมีมาให้อยู่นะครับกล้องมองหลังมีมาให้นะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้าเปิดได้สามฟังก์ชันนะครับเปิดจากกุญแจนะครับตรงที่ปุ่มตรงเนี้ยเนี่ย เป็นเลขสองตรงนี้นะเปิดสองทีมันก็เปิดขึ้นแล้วก็กดจากปุ่มที่ผมเปิดเมื่อกี้แล้วก็เปิดจากด้านในตรงใต้พวงมาลัยนะครับแล้วก็มีระบบกันหนีบให้เรียบร้อยตัวนี้ไม่มีระบบ kick sensor นะเซ็นเซอร์ท้ายเป็นหกจุดเช่นเดียวกันนะครับกันชนท้ายเป็นวาซูมา X นะครับ ฝาท้าย พร้อมกับตัวระบบกันหนีบ มีให้ทุกรุ่นนะครับตั้งแต่สปอร์ตบวกแพ็คขึ้นไปนะครับเรามีให้ทุกรุ่นนะครับ safety นะครับป้องกัน การเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ ตัวแถวสามเบาะแถวสามเนี่ยตัวนี้พอดีของมันบังนะเปิดเป็นไฟฟ้าปรับไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชม เนี่ยอยู่ตรงไฟตรงเนี้ยสามารถพับเป็นไฟฟ้าขึ้นลงได้เลยนะครับมองเห็นไหมอ่ะเนี่ยตรงเนี้ย นะครับ ภายนอกรวมๆก็อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูภายในว่า มีอะไรที่มันพิเศษตกแต่งกันบ้าง ตัวห้องโดยสารด้านท้ายผมไม่เปิดให้นะ เพราะว่ามันของวางอยู่เต็มเลย ปุ๊บเปิดขึ้นมามี Ambient Light นะครับ เป็นแสงที่อยู่ในคอนโซลแล้วก็ตัวแผงประตูสวยงามมากเป็นสีฟ้านะครับพวงมาลัยเป็น multifunction ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอะไรพิเศษขึ้นมาสำหรับตัวนี้คือเบาะนะครับเป็นเบาะปรับอุณหภูมิได้นะครับปรับอุณหภูมิได้พวงมาลัยปรับอุณหภูมิได้เวลาเราอุณหภูมิแบบอากาศเย็นๆเราก็เปลี่ยนเป็นอุณหภูมิอุ่นๆได้พวงมาลัยก็นะเวลาแอร์มันส่องมือมากๆมันก็จะหนาวเนาะ ปรับอุณหภูมิได้ให้มันอุ่นได้ทุกอย่าง โอเคหมดเลยนะครับแล้วก็เบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าปรับได้แปดทิศทางพร้อมตัวด้านหลังที่สำคัญสุดมี Memory Seat คุณผู้ชมแล้วก็ Welcome Seat เวลาเราขึ้นไปนั่งเบาะมันจะเลื่อนมาให้นะครับแล้วก็ตัว Memory Seat อยู่ตรงนี้ นะครับเรา set up เรียบร้อยแล้วเรากดแช่ไว้ที่ นะครับมีหนึ่ง สอง สามเลือกเอาเลยว่าจะกดตรงไหนนะครับปุ๊บกดแช่ไว้เลยนะครับมันก็จะ Memory ตัวที่ เบาะเรานั่งนะพวกขี่ touching อยู่ประมาณไหนมันจะจำไว้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่า ใครจะมาขึ้นรถเราแล้วก็จำการปรับเบาะของเราไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่ง ตัวนี้พอสตาร์ทนะฮะ เบาะตัวเนี้ยมันมี Welcome Seat นะครับเวลากด push start ปุ๊บเบาะมันจะเลื่อนเห็นไหมฮะ กลับไปอยู่ในตำแหน่งที่เรา memory ไว้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถือกล้อง ขอบคุณ Art Insight ด้วยเรามาดูหน้าจอนะครับตัวเรือนไมล์ดิจิตอลที่เป็นเรือนไมล์ที่บอกความเร็วนะครับบอกวัดรอบแล้วก็นอกจากนั้นยังมีตัวบอกเกวัดต่างๆอุณหภูมิหม้อน้ำความร้อนเท่าไหร่เทอร์โบกี่บาร์ AdBlue มีอยู่เท่าไหร่น้ำมันในถังมีอยู่เท่าไหร่นะครับแล้วก็บอกเกียร์ต่างๆแสดงผลเป็นดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาด สิบสอง นิ้วนะครับคุณผู้ชมหน้าจอด้านในก็เป็น สิบสอง นิ้วเช่นเดียวกันตัวนี้เป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับความพิเศษของมันก็คือมีการสั่งงานต่างๆอัปเดตมีโหมดลากพ่วงมาให้นะมี โหมดควบคุมต่างๆนะครับไฟส่องสว่างโซนนิ่งต่างๆตัวนี้เวลาเราเปิดนะครับตัวนี้เราต้องดับเครื่องก่อนนะมันจะบอกให้เราดับเครื่องแล้วก็บอกได้ว่าจะเปิดไฟตรงไหนนะซ้ายขวาเปิดได้หมดนะฮะเวลาเราแคมปิ้งเราดับเครื่องปุ๊บจะส่องสว่างด้านหน้าเรานั่งแคมปิ้งอยู่หน้าเปิดไฟด้านหน้าได้เลยด้านข้างก็เปิดได้นะครับด้านท้ายก็เปิดได้เปิดได้ทุกทางเลยนะครับแต่ต้องดับเครื่องก่อนนะครับสำหรับตัวโซน lighting ที่เพิ่มมาให้นะฮะ นอกจากนั้นฟังก์ชันต่างๆการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็น touch screen นะครับ การควบคุมทุกอย่างอยู่ในหน้าจอนี้ทั้งหมดนะครับ auto ฮง auto hold มีทุกอย่างหมดเลยแอร์เป็น touch screen ได้หมดเลยนะครับ เป็นอิสระซ้ายขวาด้วยนะครับ ฝั่งซ้ายอุณหภูมิเท่าไหร่ฝั่งขวาอุณหภูมิเท่าไหร่ แล้วแต่ Wireless Charge มีมาให้นะครับ ตัว Type A Type C มีมาให้เกียร์เป็น e-shifter สิบ speed แบบนี้ที่อยู่ในตัวท็อปทุกรุ่นนะครับ นอกจากนั้นยังเพิ่มตัวโหมดขับขี่ที่เป็นขับ สอง สี่ High สี่ Low แล้วยังมีขับ สี่ ออโต้ให้ด้วยนะครับ ในกรณีที่เราใช้งานตัวนี้มันจะโมนการขับขี่ พฤติกรรมการขับขี่ว่าเราใช้งานเจอถนนแบบไหนมันจะคำนวณของมันให้เองว่าขับตอนแรกธรรมดาจะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ เนาะอาจจะเป็นหน้า แปดสิบ หลัง ยี่สิบ แล้วแต่นะครับ ถ้าไม่ได้ใช้ก็ปิดมัน แต่ถ้าเดียใช้โหมดขับสองไปก่อน ถ้าเราไม่ได้มีเหตุที่ต้องใช้ตัว โฟร์ นั่นเองนะครับ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้นะครับ traction control ระบบถอยจอดเองอัจฉริยะนะครับ auto start stop นะครับ แล้วก็ตัวขับ สี่ ฉุกเฉินนะครับ Airbag มีให้ด้วยกัน เจ็ด ลูกพร้อมที่หัวเข่านะครับ Moonroof นะครับ panoramic นี่เปิดไปถึงข้างหลังเลยนะครับ สวยงามมากเบาะปรับอุณหภูมิได้นะครับ คุ้มค่าเลยสำหรับใครที่เลือกใช้ตัว Platinum ตัวนี้นะฮะ และนี่ก็คือรวมๆของเจ้า Everest Platinum V หก นะครับ เครื่อง สามพัน ดีเซลนั่นเองนะครับ สนใจติดต่อมาที่ ศูนย์ หก ห้า ห้า หก ห้า สอง หก สอง เก้า James Gorn ศูนย์ เจ็ด นะครับ หรือคอมเมนต์มาที่ช่อง YouTube Channel James Gorn ศูนย์ เจ็ด เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่า สิบเจ็ด กันยายนนี้เปิดจองเต็มรูปแบบสำหรับเจ้า Everest Platinum V หก เครื่อง สามพัน ดีเซลตัวนี้วันนี้ก่อนที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ลาไปก่อน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาด้วย สวัสดีครับ